นี่ ยายคนงานก่อสร้างแกเข้ามาที่นี่ได้ไง
ฉันเข้ามาดูโครงการนะคะ
อย่างแกนี่นะ จะเข้ามาดูโครงการ ฉันว่า อย่างเธออ่ะ นู่น ไปผสมปูน ขนหินขนทรายกับคนงานนู่นไป
ทำไมคุณถึงพูดกับลูกค้าแบบนี้ล่ะคะ
ลูกค้าเหรอ ไหน ไหนลูกค้าฉันเห็นแต่คนงานที่แต่งตัวสกปรก เหม็นก็เหม็น รีบออกไปได้แล้ว เดี๋ยวลูกค้าคนอื่นเขามาเห็นเขาจะคิดว่าโครงการฉันเป็นโครงการราคาถูกที่คนจนก็ซื้อได้ เนี่ย ยังจะมามองหน้าอีก ออกไปสิ
สวัสดีค่ะ มาชมโครงการเหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่า
โครงการนี้เหรอคะ
ค่ะ
โครงการนี้ตึกนี้ค่ะ ตึกนี้กำลังก่อสร้างค่ะ คาดว่าจะแล้วเสร็จไม่เกินสิ้นปีนี้ค่ะ
แล้วนี่คุณชื่ออะไรคะ ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้าเลย
ฉันชื่อพาค่ะ เพิ่งมาทำงานได้5 เดือน งั้นเดี๋ยวฉันพาเดินชมโครงการนะคะ
ดีเลยค่ะ
เชิญค่ะ
นี่เธอจะพามันไปไหนอ่ะ
ไปชมโครงการไงคะ
นี่เธอตาบอดหรือไงดูสภาพมันสิเนี่ย เป็นแค่คนงานก่อสร้าง จะมาซื้อตึกในโครงการเราเนี่ยนะ เงินจะซื้อข้าวแต่ละวัน พอไหมก็ยังไม่รู้ ดูอย่างฉันสิ ฉันขายโครงการให้แต่กับคนที่แต่งตัวดูดี รวย ไม่เหมือนยายคนงานคนนี้หรอก
คุณลินคะ คุณลินไม่ควรดูคนแค่ภายนอกนะคะ ยังไงเขาก็เป็นลูกค้าสนใจมาดูโครงการ เราก็ควรพาเขาเดินชมไม่ใช่เหรอคะ
นี่แกกล้าสอนฉันเหรอ ถ้าแกไม่อยากโดนไล่ออกนะรีบใส่หัวไปซะ ไป
คุณคะ ไปกันเถอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันโอเคค่ะ
นี่ ยังจะยืนเสนอหน้าอยู่อีก รีบออกไปได้แล้ว
ทำไมต้องไปด้วยล่ะคะ ในเมื่อฉันเข้ามาที่นี่ เพราะว่าสนใจโครงการนี้
โครงการนี้ราคา10 ล้าน คนงานรายวันอย่างเธอเนี่ยนะ จะมีปัญญาซื้อ แค่เสื้อผ้าดีๆเธอยังไม่มีปัญญาเลย ฉันว่า เธอเอาเงินค่าจ้างรายวันแต่ละวันเนี่ยไปซื้อข้าวกินให้อิ่มเถอะนะ แล้วก็ อย่าฝันสูงว่าจะได้เป็นเจ้าของตึกล่ะ รีบใส่หัวไปซะไป รีบใส่หัวไปซะไป อ้าวคุณก้อยสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะเข้ามาทำไมไม่โทรบอกฉันก่อนล่ะคะฉันจะได้ไปต้อนรับ แล้วนี่ท่านประธานไม่มาด้วยเหรอคะ
ท่านประธานก็อยู่ที่นี่แล้วยังไงคะ
อยู่ที่นี่
ค่ะ
ตรงไหนคะ
นี่ไงคะ คุณอันประธานบริษัท คุณอันประธานบริษัท
ประธาน
ว่าแต่ทำไมคุณอันแต่งตัวอย่างนี้ล่ะคะ
ฉันอยากรู้ความจริงอะไรบางอย่างอะค่ะ เพื่อนฉันเขาแต่งตัวธรรมดาเข้ามาชมโครงการที่นี่ แต่ว่าโดนพนักงานบางคนพูดจาดูถูก และก็ไล่ออกจากโครงการ ทั้งๆที่พวกเขาตั้งใจจะมาซื้อ ตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะคะ ก็เลยลองแต่งตัวแบบนี้มาดู ว่าที่เพื่อนฉันพูดเนี่ยเป็นความจริงไหม
แล้วเป็นเรื่องจริงไหมคะท่านประธาน
เป็นเรื่องจริงค่ะ คุณก้อยคะ เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเองค่ะ ฉันรบกวนคุณก้อยไปบอกพนักงานที่ชื่อพาด้วยนะคะ ว่าช่วงเย็นเข้ามาพบฉันที่ออฟฟิศด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณลิน คุณเป็นถึงหัวหน้าฝ่ายขาย แต่มีทัศนคติที่แย่มากเลยนะคะ ดูถูกเพื่อนร่วมงาน แล้วก็มองคนอื่นที่ภายนอก ฉันดูรายงานการขายของบริษัททุกเดือน โครงการอื่นเนี่ยเขาขายดีกันหมด ลูกค้าจองเต็มจนตอนนี้สร้างแทบไม่ทัน มีแต่โครงการของคุณนี่แหละค่ะ ขายไม่ได้สักหลัง แต่ว่าฉันก็พอจะรู้สาเหตุแล้วนะคะ ว่ามันมาจากอะไร
ท่านประธานคะฉัน ขอโทษนะคะฉันผิดไปแล้วค่ะต่อไปฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
คงไม่มีครั้งต่อไปสำหรับคุณแล้วนะคะ ฉันไล่คุณออก ฉันไล่คุณออก
ท่านประธานอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ทำไมจะไล่ออกไม่ได้คะ ในเมื่อฉันเป็นประธานที่นี่ ฉันจะไล่คุณออกเมื่อไหร่ก็ได้
ฉันขอร้องแล้วค่ะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
มาขอร้องตอนนี้คงไม่ทันแล้วค่ะ เพราะสิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่หน้าที่ของพนักงานขายที่ดี คุณทำแบบนี้ ฉันรับไม่ได้ค่ะ และช่วยจำเอาไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะใหญ่มาจากไหน สูงส่งแค่ไหน คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกคนอื่น และก็อย่าตัดสินคนอื่นที่ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว หรือว่าเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ เพราะบางทีเนี่ย เขาอาจจะรวยกว่าคุณหลายเท่าเลยนะคะ อย่าตัดสินคนอื่นจากเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ และอย่าดูถูกคนอื่นเพียงเพราะอาชีพของเขา มันไม่ได้ทำให้ตัวเองสูงขึ้นเลย แต่ในทางกลับกัน มันทำให้คนอื่นได้รู้ได้เห็นกำพืชของคุณว่าเป็นแบบไหน